โอเคนะวันนี้ก็จะมาสอนใช้ลิ้ง XML นะครับผม ก็จะเป็นลิงก์ XML ในคลิปนี้เลยนะครับผม กดเข้ามากดที่ใต้คลิปท่านนะครับผม กดมาแล้วก็จะมีลิงก์เอฟเฟกต์แบบ XML อยู่นะครับผม ฟรีนะ เสียงดังอาจจะดังหน่อยนะครับผม กดเข้าไปในลิงก์เลยนะครับผม เมื่อหลับใครเข้ามาก็จะลิงก์เข้าไปหน้านั้นเลยนะ แต่เราผมไม่ลิงก์เข้าไปหน้านั้นไง ลองกด3จุดด้านบน แล้วกดคำว่าเปิดในเบราว์เซอร์ จะกดโคมหรือ Kiwi Browser หรือว่าเบราว์เซอร์ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมกดผิดนะ ผมเผลอไปกด แอป สุ่มๆกลมๆผมกดผิดหน้านั้นอ่ะ นี่ ผมจะตัดไปแล้วผมไม่ตัดแล้วดีกว่า กด ไอ้ดาวน์โหลดด้านบนอ่ะ กดดาวน์โหลดด้านบนเสร็จปุ๊บ กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็กดที่จุด3จุดด้านบนนะ แล้วก็กดไปที่ ดาวน์โหลด แต่ว่าในแอปอันนี้มันไม่มี ผมต้องไปเปลี่ยนแอป โอเคก็ได้เป็นต้นทำเปลี่ยนแอปมาเป็นที่เรียบร้อย กดที่ดาวน์โหลดด้านบนเหมือนเดิม กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ รอสักครู่รอมันดาวน์โหลด จะมีให้เรากดดาวน์โหลดแล้วกดดาวน์โหลดไป กดเสร็จปุ๊บจะกดเปิด แต่กดเปิดมันจะเป็นไฟล์ zip จะเข้าไปในแอป ZA กด ดาวน์โหลด กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว กด3จุด ตรง ALIGHT Motion XML 2000 zip กดแชร์ แล้วกดแอป Alight Motion สำหรับ ลิงก์ XML ที่จะใช้ได้ต้องเป็นแอป เวอร์ชัน 3.7.1 ขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็จะเข้าแอป Alight Motion ให้เราแล้ว ก็ได้เป็นโปรเจกต์ใหม่ 25 กับโปรเจกต์ใหม่ 25 Copy 2 ตัวนี้นะผมได้ตัดไปแล้วนะ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ